สวัสดีค่ะ วันนี้น้องจัสมินมาพบเพื่อนๆค่ะ หลังจากตอนเดิมที่แล้วที่ได้กล่าวถึงความสำคัญของการสวดบทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ก็ได้เกิดกระแสการสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรในหมู่เด็กๆ ที่โรงเรียนและที่บ้านค่ะ น้องจัสมินได้ยินมาว่าเพื่อนๆหลายๆคนสงสัยว่าธัมมจักกัปปวัตตนสูตรเป็นภาษาอะไร และแปลว่าอะไร วันนี้น้องจัสมินมีคำตอบค่ะ ธัมมจักกัปปวัตตนสูตรเป็นภาษาบาลีค่ะ เนื้อหาของบทสวดเป็นการเล่าของพระอานนท์ที่ได้ฟังธรรมะจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถึงเรื่องราวครั้งหนึ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมแก่ปัญจวัคคีย์ณป่าอิสิปตนมฤคทายวันใกล้เมืองพาราณสีค่ะ ถึงสิ่งที่เป็นที่สุดสองอย่างที่ไม่ควรไปยึดติด ได้แก่กามคุณและการประพฤติตนจนตึงเกินไปจนกลายเป็นทรมานตัวเองค่ะ พระองค์ทรงแนะนำการปฏิบัติตามหลักทางสายกลางค่ะ เพราะจะช่วยให้เกิดปัญญา มีจิตใจที่สงบ มีสติ ทำให้พิจารณาสิ่งใดก็จะเห็นได้ว่าถูกหรือผิด ดีหรือไม่ดีค่ะ ที่สำคัญนะคะ เมื่อพิจารณาได้แล้ว ก็ยังมีจิตใจที่หนักแน่น ควบคุมตนให้ทำสิ่งนั้นได้ด้วยค่ะ ซึ่งพระองค์ยังทรงแนะนำให้เราดำเนินชีวิตตามหลักมรรคมีองค์8ค่ะ ซึ่งจะช่วยให้เราเข้าถึงความจริงอันประเสริฐ4ประการค่ะ ทางสายกลางมีความสำคัญมากเลยนะคะ ทั้งในการดำเนินชีวิตและการทำสมาธิ ส่วนทางสายกลางจะมีอะไรบ้างนั้น รอชมในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้น้องจัสมินก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย